บางทีการที่เด็กอยากจะหยิบช้อนเองตั้งแต่ขวบกว่าๆ อาจไม่ใช่แค่ความดื้อ แต่เป็นสัญญาณอัจฉริยะที่ซ่อนอยู่ได้นะ ถ้าอยากรู้ความจริงที่น่าทึ่งนี้ ต้องดูคลิปนี้ให้จบ รู้ไหมว่าการที่เด็กพยายามจะติดกระดุมเอง มันจะดูทุลักทุเล มันคือการฝึกสมองที่ไม่ธรรมดา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความอยากลอง แต่เป็นกลไกทางพัฒนาการที่ขับเคลื่อนด้วยฮอร์โมนโดปามีน ทุกครั้งที่เด็กประสบความสำเร็จในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก เช่นการหยิบจับของเล่นชิ้นเล็ก ๆ สมองจะหลั่งโดปามีนออกมา สารแห่งความสุขนี้ทำให้เด็กรู้สึกดีและอยากทำซ้ำๆ นี่คือพื้นฐานของการเรียนรู้ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ชี้ว่าเด็กที่ได้รับการส่งเสริมให้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กอย่างสม่ำเสมอ จะมีพัฒนาการด้านการแก้ปัญหาและการคิดเชิงตรรกะดีขึ้นถึง 30% เมื่อเทียบกับเด็กที่ถูกจำกัด คุณอาจคิดว่าให้ลูกติดกระดุมเองมันช้า ลองดูใหม่ จากข้อมูลของสถาบันพัฒนาการเด็กแห่งชาติ พบว่าเด็กวัย 2-3 ขวบ ที่พยายามทำกิจกรรมด้วยตัวเอง เช่นการใส่รองเท้าหรือตักข้าว จะมีเส้นใยประสาทเชื่อมโยงระหว่างสมอง ส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหว และการเรียนรู้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มันคือการสร้างสะพานเชื่อมโยงข้อมูลในสมองให้แข็งแรงขึ้น ดังนั้นเมื่อลูกบอกว่าหนูอยากทำเอง นั่นไม่ใช่การเพิ่มภาระให้คุณ แต่มันคือการเปิดโอกาสให้สมองของลูกได้ฝึกฝนและเติบโตอย่างก้าวกระโดด เราในฐานะพ่อแม่มีหน้าที่แค่คอยเฝ้าดู ให้กำลังใจ และเตรียมสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยให้ลูกได้สำรวจ อย่ามองข้ามพลังเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในการกระทำที่ดูเหมือนจะไร้สาระของลูก อยากได้เคล็ดลับเลี้ยงลูกให้เก่งและดี กดติดตามไว้รอดูนะคะ